สวัสดีครับเคล็ดวิชาคุณชายผักสลัด EP4 วันนี้ ตอนนี้เนี่ยครับ นี่คือหัวสปริงเกอร์นะครับวันนี้ EP4 เนี่ยผมจะมาสาธิตวิธีการวัดว่าใน1หัวสปริงเกอร์เนี่ยให้น้ำกี่ลิตรต่อ1นาทีแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการรู้ว่าใน1นาทีเนี่ยสปริงเกอร์ออกมาเนี่ยให้น้ำกี่ลิตรนะครับเพราะว่าผมจะได้ไปผสมปุ๋ยได้ถูกนะครับและทีนี้คือว่าเนื่องจากที่ผมต้องวัดเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยหัวสปริงเกอร์พวกนี้กับปั๊มเนี่ยมีแรงดันบอกอยู่แล้วหรือว่าหัวสปริงเกอร์พวกนี้มีบอกอยู่แล้วนะครับในข้อมูลว่า1นาทีเนี่ยเขาให้น้ำกี่ลิตรแต่ว่าเนื่องจากว่าแต่ละที่เนี่ยมีท่อกว่าจะเข้าแปลงเนี่ยไม่เท่ากันหมายความว่าระยะความยาวไม่เท่ากันหัวสปริงเกอร์ไม่เท่ากันในแต่ละที่ทีนี้ผมก็เลยต้องมาวัดใหม่นะครับซึ่งกระบวนการวัดของผมก็ง่ายๆครับ เตรียมขวดแบบนี้มาแล้วก็ผมจะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เปิดสปริงเกอร์เป็นเวลาทั้งหมด1นาทีแล้วก็ปิดอย่างนี้แล้วก็วัดระดับน้ำดูนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือน้ำเริ่มเข้าแล้วนะครับแล้วก็ที่เห็นว่าวัดอยู่เนี่ยตรงนู้นมีผักอยู่นะครับอันนี้คือวัดจากบนแปลงผักเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ครับก็ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเข้ามาในนี้แล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่าอันนี้คือสปริงเกอร์แบบละอองหมอกนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าผมรู้ว่าใน1นาทีให้น้ำกี่เท่าไหร่เนี่ยก็จะได้ไปให้ปุ๋ยได้ถูกในการผสมปุ๋ยในถังผสมแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะรวมถึงการคำนวณต้นทุนได้ด้วยครับ ว่าใน1วันเนี่ยเรามีสปริงเกอร์กี่หัว รดน้ำกี่ครั้งหัวสปริงเกอร์หนึ่งเนี่ย ให้น้ำเท่าไหร่ก็คำนวณต้นทุนได้เลยนะครับ ก็จริงๆก็ประมาณ1ลิตรนิดๆ 1.1 ลิตร 1.2 ลิตรนะครับ ต่อ 1หัวนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ โอเค ตอนนี้ผมจะเริ่มตวงน้ำลงไปในขวด1ลิตรนะครับที่เห็นอยู่ก็คือขวด1ลิตรนะครับ ตอนนี้คือจะเริ่มตวงน้ำลงไปเพราะว่าจะได้มาวัดว่าใน1หัวเนี่ยให้น้ำเท่าไหร่ต่อ1นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมดเนี่ย12หัวนะครับ หัวสปริงเกอร์ ก็ได้น้ำประมาณ1ลิตรนะครับตีสักลิตรหนึ่งทีนี้เท่ากับว่าการเปิดรอบหนึ่งเนี่ยผมใช้น้ำทั้งหมดเนี่ย12ลิตร12ลิตรแล้วผมให้น้ำวันหนึ่งเนี่ย4รอบเป็น48ลิตรนะครับ48ลิตรต่อ1รอบ อันนี้เป็นผัก 48 ลิตรต่อ 1 รอบนะครับ เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยใช้น้ำ 48 ลิตร ถ้าใช้น้ำ 48 ลิตรเนี่ยผมก็ใส่น้ำปุ๋ยของผมไปเนี่ยแค่ประมาณ 40 cc ก็เพียงพอนะครับ ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ